หากวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต ลองหลับตาเบาๆ แล้วจินตนาการตามเพียงชั่วครู่หนึ่ง สมมุติว่าชีวิตกำลังนับถอยหลัง วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะมีลมหายใจอยู่บนโลกนี้ คืนนี้พระอาทิตย์จะตกดินเป็นครั้งสุดท้าย และพรุ่งนี้เช้าเราจะไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีบ้าน รถ เงินทอง ไม่มีคำสัญญา ไม่มีอนาคต มีเพียงเราคนเดียวกำลังก้าวไปสู่สัมปรายภพด้วยความว่างเปล่า คำถามสำคัญจึงดังขึ้นมาในใจว่า ในหนึ่งวันสุดท้ายที่เหลืออยู่ เราจะทำอะไร เราจะใช้เวลานั้นไปคิดถึงทรัพย์สินที่ต้องทิ้งไว้หรือ ไปห่วงหน้าตารูปร่างที่กำลังเสื่อมสลาย ไปยึดติดกับความรักความผูกพันที่ไม่อาจพาไปได้สักสิ่งเดียว หรือเราจะใช้มันเพื่อดับภพจบชาติ เพื่อปิดฉากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดที่ยาวนาน จนเราแทบจำไม่ได้ว่าเดินหลงทางมากี่ภพกี่ชาติแล้ว คำถามนี้ไม่ใช่เพียงคำสมมุติ แต่เป็นความจริงที่ทุกชีวิตต้องเผชิญ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะทุกลมหายใจเดินทางไปสู่จุดจบตั้งแต่เกิด ชีวิตก็เหมือนเทียนเล่มหนึ่งที่ถูกจุดขึ้น สว่างสวยเพียงชั่วครู่หนึ่ง แล้วก็ดับลง หรือเหมือนภาชนะดินที่ต้องแตกสลายในวันใดวันหนึ่ง ดังนั้น หากเหลือเวลาอีกเพียงวันเดียวจริงๆ และเรามีโอกาสฟังพระสูตรได้เพียงบทเดียว เพื่อเตรียมใจสู่ลมหายใจสุดท้าย เราควรเลือกฟังพระสูตรใด นี่คือโจทย์ใหญ่ของชีวิต และคำตอบต้องเริ่มจากการมองเข้าไปให้ลึกที่สุด ว่าเหตุใดเราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบ พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดในอริยสัจสี่ว่ารากเหง้าของทุกข์ทั้งปวงคือตัณหา ความอยาก และหลังตรัสรู้ พระองค์ก็เปล่งอุทานว่า นายช่างผู้สร้างเรือน เรารู้จักเจ้าแล้ว โครงเรือนของเจ้าถูกหัก ยอดเรือนถูกรื้อ จิตของเราเข้าถึงสภาพที่สิ้นไปแห่งตัณหาแล้ว คำว่านายช่างผู้สร้างเรือน ในที่นี้คือตัณหา ผู้สร้างภพชาติใหม่ไม่รู้จบ และเมื่อถามลึกลงไปอีกว่า ตัณหาเกิดเพราะอะไร คำตอบคือ อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น และอุปาทานเกิดจากอวิชชา ความไม่รู้แจ้งในขันธ์ห้า ไม่เห็นความเป็นอนัตตาของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ดังนั้น หากต้องฟังพระสูตรเพียงบทเดียวในวันสุดท้ายของชีวิต เราควรเลือกบทที่มีพลังตัดอัตตาได้รวดเร็วที่สุด และเป็นบทเดียวที่ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบรรลุอรหันต์พร้อมกัน ในทันทีที่จบพระสูตร พระสูตรนั้นก็คือ
อนัตตลักขณสูตร พระสูตรที่สั้น กระชับ แต่แทงตรงกลางหัวใจของตัวตนสมมุติ มันไม่ใช่พระสูตรยาวเป็นวันๆ ไม่ต้องลงรายละเอียดซับซ้อน ไม่ต้องใช้เวลานั่งสมาธิยาวนาน แต่เป็นคำสอนที่เมื่อเข้าใจด้วยใจจริง สามารถปล่อยวางตัวตนได้ทันที เพราะหัวใจของพุทธศาสนาทั้งหมด คือการเห็นความจริงแห่งขันธ์ห้าว่าไม่ใช่ตัวตน แม้ฟังแล้วจะไม่ถึงขั้นบรรลุสูงสุดเหมือนพระภิกษุในพุทธกาล แต่เพียงได้เห็นแจ้งแม้เล็กน้อย ก็อาจทำให้พ้นการตกต่ำ หรืออาจได้บรรลุโสดาบัน ซึ่งเพียงเท่านี้ก็คุ้มยิ่งกว่าทรัพย์ใดทั้งสิ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยความยึดมั่น อนัตตลักขณสูตร คือดวงไฟเล็กๆ ที่ทำให้เราเห็นว่า สิ่งที่เราเรียกว่าเรานั้น แท้จริงไม่มีอะไรเป็นของเราเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ 2. วิญญาณ หากเป็นของเรา เราคงสั่งมันได้ เมื่อพูดถึงคำสอนเรื่องอนัตตา บางคนเข้าใจยากที่สุดตรงคำว่าวิญญาณ เพราะคำนี้ไม่ได้หมายถึงผี หรือดวงจิตหลังตาย แต่หมายถึงความรู้สึกตัวในแต่ละขณะ ความรู้สึกว่ากำลังเห็น กำลังได้ยิน กำลังคิด กำลังรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าวิญญาณนี้เป็นอัตตาแล้ว วิญญาณนี้ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความลำบาก และบุคคลย่อมสั่งได้ว่า วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้ วิญญาณของเราอย่าเป็นอย่างนั้น ถ้าวิญญาณเป็นของเราจริง เราคงสั่งมันได้ แต่ลองสังเกตดู เราไม่อยากได้ยินเสียงก็ยังได้ยิน เราไม่อยากฝันก็ยังฝัน เราไม่อยากคิดเรื่องหนึ่ง แต่พอมีเหตุปัจจัย กระแสความคิดก็พรั่งพรูเข้ามาเอง สิ่งนี้ชี้ชัดว่า วิญญาณไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใครเลย มันไม่เคยเชื่อเรา ไม่เคยฟังเรา มันแค่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยพร้อม และดับไปเมื่อเหตุปัจจัยหมด เราจึงไม่สามารถพูดได้ว่า นี่คือวิญญาณของเรา มันเป็นเพียงอาการ เหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาแล้วก็ถอยออกไป เหมือนแสงไฟที่วาบขึ้นเพียงครู่หนึ่ง แล้วมืดลง ความจริงอันละเอียด วิญญาณเกิดจากการกระทบเท่านั้น พระพุทธศาสนาอธิบายชัดว่า วิญญาณไม่ใช่สิ่งที่มีตัวตนตั้งแต่แรก มันไม่ใช่ผู้รับรู้ที่ยืนอยู่ฝ่ายหนึ่ง แล้วคอยรับสิ่งต่างๆ แต่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าจากการประชุมกันของเหตุปัจจัย เช่น ตา บวก รูป เท่ากับ เห็น เท่ากับ เกิดจักษุวิญญาณ หู บวก เสียง เท่ากับ ได้ยิน เท่ากับ เกิดโสตวิญญาณ ใจ บวก ความคิด เท่ากับ คิดรู้ เท่ากับ เกิดมโนวิญญาณ ถ้าไม่มีรูป ตาก็ไม่เกิดการเห็น ถ้าไม่มีเสียง หูก็ไม่เกิดการได้ยิน ถ้าไม่มีเรื่องให้คิด ความคิดก็ไม่เกิดขึ้นเองจากสูญญากาศ ดังนั้น วิญญาณเป็นเพียงการประชุมกันของเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งที่ถาวรที่ซ่อนตัวอยู่ภายในเรา ไม่ใช่วิญญาณตัวจริงของเราอย่างที่เคยเข้าใจกัน เหตุพร้อมจึงเกิด เหตุสิ้นจึงดับ ไม่มีตัวตนกลางกระแส ลองสังเกตดูว่า เหตุพร้อมจึงเกิด เมื่อกระแสพร้อมจึงเกิดมาดับไป ไม่มีอะไรอยู่ข้างในจะอนัตตาเลย ลองนั่งเงียบๆสักครู่ เฝ้าดูการรับรู้ของตนเอง คุณจะพบว่า ความคิดผุดขึ้นเอง ความรู้สึกตัวไหลไปเรื่อยๆ การรับรู้เปลี่ยนไปไม่หยุด ความรู้สึกถึงตัวตนเกิดบ้างหายบ้าง ความรู้สึกว่ากำลังฟังอยู่ ก็ไม่คงที่ ความรู้สึกว่ากำลังเป็นเราอยู่ ก็เปลี่ยนตลอดเวลา วิญญาณในหนึ่งวินาทีเกิดดับหลายล้านครั้ง เร็วมากจนเราเข้าใจว่ามันคงอยู่ตลอด เหมือนดวงไฟหมุนเร็วๆ ที่ดูเหมือนเป็นวงกลมทั้งๆที่จริงๆ แล้วไม่มีวงกลมอยู่เลย มีเพียงไฟที่วาบขึ้นต่อเนื่องเท่านั้น กระแสแห่งการรับรู้ก็เช่นเดียวกัน มันต่อเนื่องเพราะเกิดดับเร็วอย่างเหลือเชื่อ จนหลอกให้เราคิดว่ามีตัวรู้ที่ถาวร แต่ความจริงคือ มีแต่การเกิดดับของวิญญาณ ไม่มีผู้รับรู้ที่ถาวรอยู่ตรงไหนเลย นี่คือหัวใจของคำว่า อนัตตา และคือเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงสอนว่า วิญญาณเป็นทุกข์ เพราะมันไม่อยู่ในอำนาจของใครเลย หากมองเห็นความจริงนี้แม้เพียงแวบเดียว ใจก็เบาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแม้ เมื่อเราเริ่มเข้าใจแม้เพียงเล็กน้อย ว่าวิญญาณไม่ใช่ของเรา การรับรู้ไม่ถาวร ความคิดไม่ใช่เจ้าของของมันเอง ใจก็เริ่มคลายความยึดมั่นลงทีละนิด เราจะรู้สึกว่า เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เรา ความคิดที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรา ความฝันที่ประหลาดก็ไม่ใช่เรา ความรู้สึกโกรธ สุข ทุกข์ ก็เป็นเพียงอาการของจิตที่เกิดแล้วดับ ความเหนื่อยล้า ความฟุ้งซ่าน ล้วนเป็นคลื่นที่มาแล้วจากไป ไม่มีอะไรในขันธ์นี้เป็นของเราเลย มีแต่สิ่งที่โลกยืมมาให้ใช้ชั่วคราว และเมื่อถึงเวลาก็คืนกลับสู่โลกไป เพียงแค่เริ่มเห็น แม้ไม่เต็มร้อย ก็จะรู้สึกว่าใจโล่งกว่าเดิม เบากว่าเดิม สงบกว่าเดิม เหมือนวางของหนักที่แบกมาทั้งชีวิต ลงบนพื้นเป็นครั้งแรก
3. รูป ของที่เราคิดว่าเป็นเรา แต่แท้จริงไม่เคยเป็นของเราเลย หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสแสดงให้เห็นว่า วิญญาณนั้นไม่ใช่ตัวตน พระองค์ก็ตรัสต่อไปถึงรูปขันธ์ ร่างกายนี้ที่เรายึดมั่นอย่างแน่นหนา จนหลายครั้งเราคิดว่า นี่แหละเรา นี่แหละของเรา แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป ร่างกายนี้ไม่เคยเป็นเราเลยสักครั้งเดียว มันเพียงเกิดขึ้นชั่วคราวจากดิน น้ำ ลม ไฟที่โลกยืมมาให้เราใช้อยู่ชั่วคราวเท่านั้น พระองค์ถามภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์หรือสุข เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรจะถือว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น หรือเป็นอัตตาของเราไหม ไม่ควรเลย พระพุทธเจ้าข้า นี่คือหัวใจ คือแก่นแท้ของความจริงที่มนุษย์มองข้ามมานานนับไม่ถ้วนชาติ ร่างกายนี้แปรเปลี่ยนทุกลมหายใจ ลองมองตัวเราเองอย่างจริงจังสักครั้ง เด็กทารกตัวน้อยที่เคยอยู่ในอ้อมแขนพ่อแม่ วันนี้กลับกลายเป็นผู้ใหญ่ที่แทบจำรูปเดิมไม่ได้ ผิวหนังที่เคยใส กลับปรากฏริ้วรอย ตัวที่เคยเตี้ยก็สูงขึ้น เสียงที่เคยใสก็เข้มขึ้น ผมที่เคยดำก็เริ่มแซมด้วยขาว และแม้จะพยายามดูแลอย่างดีเพียงใด ไม่ว่าจะกินอาหารบำรุง ออกกำลังกาย หรือใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อชะลอความเสื่อม ท้ายที่สุด สิ่งที่ทำได้ก็แค่ประคอง ไม่เคยหยุดความเสื่อมได้เลยแม้แต่วินาทีเดียว ร่างกายนี้ถูกเวลาและความไม่เที่ยงกัดเซาะอยู่ทุกลมหายใจ ไม่เคยหยุด ไม่เคยพัก ไม่เคยปราณี นี่แหละ คืออนิจจัง ความไม่เที่ยงอันเป็นธรรมชาติของรูปขันธ์ รูปเป็นทุกข์โดยสภาพ เพราะมันบังคับไม่ได้ พอร่างกายไม่เที่ยง มันจึงเป็นทุกข์ในตัวมันเอง ความหิว ความกระหาย ความร้อน ความหนาว ความเหนื่อย อ่อนล้า เจ็บป่วย ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองแม้เราไม่ต้องการเลยแม้แต่น้อย บางครั้งแค่ปวดหัวเล็กๆ ใจก็ไม่เป็นสุขแล้ว บางครั้งปวดฟันนิดเดียว แต่ทรมานจนเหมือนทั้งโลกมืดมน
เพียงแค่ไข้ขึ้นเพียงเล็กน้อย ใจก็อ่อนแรงจนคิดอะไรแทบไม่ออก สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่พิสูจน์ว่า ร่างกายไม่เคยอยู่ภายใต้การควบคุมของเราเลย แม้แต่จะให้มันอย่าเจ็บป่วยก็ทำไม่ได้ จะให้มันอย่าแก่ก็ไม่มีทาง จะให้มันอย่าตายก็เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด แล้วสิ่งที่บังคับไม่ได้จะเป็นเราได้อย่างไร ถ้าเผลอยึดร่างกายก็เป็นภาระที่หนักเหลือเกิน การยึดถือรูปขันธ์คือการแบกสิ่งที่หนักที่สุดในโลก หนักกว่าอารมณ์ หนักกว่าความคิด หนักกว่าเรื่องใด ๆ เพราะร่างกายนี้ไม่ว่าจะรักมันแค่ไหน มันก็เปลี่ยนไปตรงหน้าตาเรา หวังให้สวย แต่ก็ต้องแก่ หวังให้แข็งแรง แต่ก็ต้องเจ็บ หวังให้คงอยู่ แต่ก็ต้องดับ แม้แต่หายใจยังควบคุมไม่ได้ตลอดเวลา เพียงแค่หวังให้ร่างกายถูกใจเราก็ทุกข์แล้ว ยังไม่ต้องถึงขั้นป่วยหรือแก่เลย นี่คือสาเหตุที่พระพุทธองค์ตรัสว่า รูปไม่ใช่ของเรา เพราะสิ่งที่เป็นของเราควรจะควบคุมได้ แต่รูปขันธ์นี้ไม่มีช่วงเวลาใดเลยที่เราจะสั่งมันได้ตามใจ เมื่อเห็นดังนี้ ใจจึงค่อยๆ คลายกอด คลายกำอย่างแผ่วเบา การเข้าใจความไม่เที่ยงของร่างกาย ไม่ใช่เพื่อให้เราทุกข์ใจหรือเบื่อหน่ายชีวิต แต่เพื่อให้เราวางลง เล็กน้อยก็ยังดี เมื่อเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ของเรา ความกลัว ความฟุ้งซ่าน ความห่วงกังวลมากมายที่กดทับใจ มันจะค่อยๆ เบาบางลง ไม่จำเป็นต้องบรรลุธรรม แค่เข้าใจเพียงเสี้ยวเดียว ใจก็เบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนคนที่ถือของหนักมาตลอดชีวิต แต่วันนี้เพิ่งรู้ว่า ความจริงเราไม่จำเป็นต้องถือมันเลย แค่ปล่อยลงชั่วครู่ ก็รู้สึกอิสระขึ้นทันที นี่คือประตูบานแรกของปัญญาที่ค่อยๆ เปิดออกอย่างสงบงดงามและอ่อนโยน และในห้วงลึกของความเงียบงันนั้นเอง พระมหาบุรุษค่อยๆ รับรู้ว่า ทุกสิ่งที่เขากำลังเผชิญ ทั้งเงาทมิฬ ความเจ็บปวด ความสับสน หรือแม้แต่ความกลัวที่เกาะกินจิตใจ แท้จริงแล้วล้วนเป็นเสียงสะท้อนของกรรมเก่า ที่ทยอยปรากฏขึ้น เพื่อได้รับรู้และถูกชำระไปทีละชั้น บางครั้ง เงานั้นไม่ได้มาในรูปของสิ่งน่ากลัว แต่มาในรูปความทรงจำบางอย่างที่เขาไม่ทันตั้งตัว ความทรงจำที่อัดแน่นด้วยความผูกพัน ความรัก ความห่วงหา หรือแม้แต่ความสูญเสียที่ยังไม่ได้ปล่อยวาง เมื่อความทรงจำเหล่านั้นผุดขึ้นทีละภาพ เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินย้อนกลับไปในเส้นทางเดิมของตัวเอง แต่คราวนี้เขามองมันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อวิ่งหนีกรรม แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้สิ่งที่กรรมต้องการจะสอน เงาปฐมภพจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูคนแรกของจิตวิญญาณ ที่มอบบทเรียนอันแสนเข้มข้นให้แก่ผู้ที่พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของชีวิต
เมื่อเขาเข้าใจเช่นนั้น หัวใจของพระมหาบุรุษเริ่มผ่อนคลายเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ลมหายใจเข้าออกช้าลง จิตเหมือนดิ่งลึกลงสู่จุดศูนย์กลางที่เงียบสงบที่สุดในตนเอง และตรงนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างแผ่วเบา ราวกับเสียงของสรรพสิ่งในจักรวาลรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เจ้ามิได้ต่อสู้เพื่อชนะเงา แต่เจ้ากำลังมองเห็นเงาเพื่อรู้ว่า แท้ที่จริงแล้ว มันไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย เสียงนั้นซึ่งหมบนิ่งลุ่มลึกและทรงพลัง ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงภายใน เสียงของสติปัญญาที่ค่อยๆตื่นขึ้น พระมหาบุรุษค่อยๆลืมตา เงาปฐมภพที่เคยหวั่นไหวอย่างน่ากลัว ตอนนี้กลับนิ่งราวสายน้ำ เหมือนเงาที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำใส เมื่อไม่มีลม มันก็ไม่ไหวติง จิตที่ตั้งมั่นเริ่มทำงานอย่างชัดเจน เขาเห็นความจริงว่า เงานั้นไม่ได้มีพลังใด สิ่งที่ทำให้มันดุร้าย มีอำนาจ ทำร้ายจิตของผู้คน คือความหลงเชื่อต่างหาก
คือความหลงเชื่อต่างหาก เมื่อผู้คนเชื่อว่ามันมี มันก็มี เมื่อผู้คนกลัวมัน มันก็มีรูป มีเสียง มีแรงกดดัน แต่เมื่อจิตหยุดเชื่อในความมีตัวตนของมัน มันกลับบางเบา ราวกับควันจางๆ ที่ลอยผ่านกลางอากาศ พระมหาบุรุษจึงเข้าใจทันทีว่า นี่คือบทเรียนลำดับแรกของการเดินทางภายใน บทเรียนที่เงาปฐมภพต้องการให้เขาเห็น ว่าทุกเงาคือภาพสะท้อนของจิต มิใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ทันใดนั้นเอง เงามืดเบื้องหน้าก็เริ่มสั่นไหวเบาๆ เหมือนกำลังหายไปทีละชั้น และจู่ๆก็ปรากฏเป็นแสงสว่างอ่อนๆตรงกลาง เหมือนแสงนั้นรอคอยมานาน แต่เพิ่งจะมีโอกาสเปล่งประกายเพราะจิตของเขาเบิกเปิด แสงนั้นไม่ได้สว่างจนจ้า ไม่ใช่แสงศักดิ์สิทธิ์ใดที่น่าประหลาดใจ มันเป็นเพียงแสงที่อบอุ่นและจริงใจที่สุด เหมือนแสงของคนรักที่มองมาด้วยความเข้าใจ เหมือนแสงในดวงตาของมนุษย์ที่เห็นคุณค่าของกันและกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูด แสงนั้นค่อยๆขยาย จนกลืนเงามืดทั้งหมดไปอย่างสงบ ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีความปะทะ ไม่มีการทำร้าย เพราะความมืดไม่เคยถูกขับไล่ด้วยการต่อสู้ มันถูกสลายด้วยการเห็นต่างหาก พระมหาบุรุษจึงยิ้มบางๆ ยิ้มที่เกิดจากการเข้าใจความจริงด้วยหัวใจ และการเดินทางในตอนถัดไป จึงเริ่มต้นขึ้นจากจุดนี้เอง
4. ประตูแห่งเวทนาที่เปิดสู่ความจริงอีกชั้น หลังจากที่แสงอ่อนๆกลืนเงามืดทั้งหมดไปอย่างสงบ และหัวใจของพระมหาบุรุษเริ่มคลายตัวจากความหวาดกลัวที่เคยพันธนาการจิตเอาไว้ ท่านก็นั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เงียบๆ ลมหายใจของท่านอ่อนโยน เหมือนสายน้ำไหลผ่านกลางหุบเขา ปราศจากแรงต้าน ปราศจากความพยายาม ในความเงียบงันนั่นเอง สิ่งหนึ่งที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในจิตของท่าน ไม่ใช่ภาพ ไม่ใช่เงา แต่เป็นความรู้สึก เวทนา
มันไม่ได้ส่งเสียงด้วยถ้อยคำแต่ด้วยแรงสั่นบางอย่างที่เกิดขึ้นในจิตเหมือนคลื่นอ่อนๆ เริ่มจากความรู้สึกปวดเมื่อยที่แผ่นหลัง ตามด้วยความตึงที่ไหล่ และความอุ่นวูบวาบเล็กๆ บริเวณหัวใจ ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับโลกภายนอก มันคือเวทนาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ท่านจึงรู้ทันทีว่า นี่คือบทเรียนถัดไปที่จักรวาลกำลังจะเปิดเผย เวทนาเกิดขึ้น แม้ไม่ต้องการให้เกิด พระมหาบุรุษค่อยๆ พิจารณาความรู้สึกแต่ละอย่างด้วยสายตาที่นุ่มนวล ไม่ผลักไส ไม่ดึงดูด เพียงแต่เห็นมันอย่างที่มันเป็น ความปวดที่แผ่นหลังไม่ใช่ศัตรู มันแค่เกิด แล้วตั้งอยู่ แล้วก็พร้อมจะดับไป ความตึงที่ไหล่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้าย มันเพียงบอกให้รู้ว่าร่างกายนี้นั่งมานานเพียงใด ความอุ่นที่หัวใจก็ไม่ใช่ของน่าหลงไหล มันเป็นเพียงเวทนาชนิดหนึ่งที่ปรากฏเพราะจิตคลายความตึงเครียดลง เมื่อเห็นอย่างนี้ ท่านเริ่มเข้าใจว่า เราไม่ได้ทุกข์เพราะเวทนา แต่เราทุกข์เพราะไปยึดเวทนาว่าเป็นของเรา และเมื่อเข้าใจขึ้นทีละชั้น จิตของท่านก็ปล่อยวางได้ทีละน้อย เวทนานั้นเหมือนเมฆมาแล้วไปแต่ไม่เคยคงอยู่ พระมหาบุรุษลองเฝ้ามองความปวดเมื่อยตรงหลังเหมือนเฝ้าดูเมฆก้อนหนึ่งบนท้องฟ้า มันขยับ มันเปลี่ยนรูป มันหายไปและเดิมกลับมาใหม่ในรูปแบบอื่น ไม่ต่างอะไรกับความรู้สึกต่างๆ ในชีวิตของมนุษย์ ความสุขที่เข้ามาวูบหนึ่งก็หายไปเหมือนควัน ความเศร้าก็ไม่ได้อยู่ถึงวันพรุ่งนี้เสมอไป ความกังวลที่เคยคิดว่าไม่มีทางผ่าน กลับละลายหายไปเมื่อเจอเรื่องใหม่ เวทนาไม่เคยบอกว่าจะอยู่กับเราตลอดไป แต่เราต่างหากที่พยายามจับมัน เหมือนคว้าลมในมือ และยิ่งจับก็ยิ่งทุกข์ เมื่อเห็นความจริงนี้ หัวใจของท่านก็ค่อยๆ สว่างขึ้นอีกระดับ เหมือนมีใครนำตะเกียงมาแขวนไว้ในห้องมืด ทีละดวง ทีละดวง จนห้องทั้งห้องเริ่มปรากฏแสงอ่อนๆ เงาปฐมภพกลับมาอีกครั้ง แต่เปลี่ยนรูปร่างไป
ท่ามกลางความสงบ เงาปฐมภพที่เคยดุร้าย ค่อยๆ ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ท่าทีของมันไม่เหมือนเดิม มันไม่คำราม ไม่แผ่ความเย็นเยือก ไม่กดดันเหมือนภูเขาที่ถล่มลงมา เงานั้นยืนเฉยๆ เหมือนเพียงต้องการบอกอะไรบางอย่าง พระมหาบุรุษจึงไม่กลัว ท่านเพียงนั่งมองมัน เหมือนดูเด็กหลงทางคนหนึ่ง ที่กลับมายืนอยู่ข้างหน้าเพื่อถามทางกลับบ้าน ทันใดนั้น เสียงหนึ่งในใจท่านก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งที่เจ้ารู้สึก ไม่ใช่ตัวเจ้า เป็นเพียงเวทนาที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเท่านั้น คำนี้ไม่ใช่ถ้อยคำธรรมดา มันเหมือนกุญแจที่ไขประตูอีกบานหนึ่งในจิต ประตูของการรู้ชัดในเวทนา เมื่อเข้าใจ เงาปฐมภพก็สั่นไหว เหมือนหมอกตอนเช้าโดนแสงแดดอ่อนๆ และค่อยๆละลายหายไปอย่างสงบ ไม่ใช่เพราะท่านสู้มัน แต่เพราะท่านเห็นมันตามจริง เมื่อเวทนาถูกมองด้วยปัญญา ใจเริ่มเป็นอิสระ เวทนาที่เคยบีบคั้น เริ่มอ่อนแรงลง ความปวดที่หลังกลายเป็นเพียงความรู้สึกหนึ่ง ไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่อุปสรรค มันแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในร่างที่ไม่ใช่ของเรา ความอุ่นที่หัวใจก็กลายเป็นเพียงเวทนาที่ผ่านมาแล้วก็ไป ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึด ไม่ใช่ความสุขที่จะทำให้หลง และเมื่อใจเริ่มคลายจากเวทนา จิตของพระมหาบุรุษก็เบา เบาจนรู้สึกเหมือนตัวท่านกำลังลอยอยู่บนพื้นดินเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอัศจรรย์ แต่เพราะปล่อยวางสิ่งที่เคยกดทับมานาน บทเรียนลำดับที่สองของเงาประถมภพ เมื่อแสงสว่างในจิตปรากฏอย่างมั่นคง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง อ่อนนุ่มกว่าเดิม ละเอียดกว่าเดิม เหมือนเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้แผ่วๆ เวทนาก็ไม่ใช่ของเจ้า มีแต่เกิดแล้วก็ดับ อย่ายึดถือมัน แล้วเจ้าจะพบอิสรภาพอีกขั้นหนึ่ง